แต่สิ่งที่น่าสนใจในเม็กซิโกนี่ตรงนี้สิจ๊ะ คือพระพุทธศาสนาในเม็กซิโก นี่ที่เราเกริ่นนำมาเนี่ย พุทธศาสนาเดินทางสู่ดินแดนเม็กซิโกครั้งแรกเมื่อใด ยังไม่มีหลักฐาน ปรากฏแน่ ยังไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดแต่มีหลักฐานทางทิเบตกล่าวว่า หลักฐานที่ไปปรากฏที่ประเทศทิเบต พระภิกษุชาวจีนจีนอีกแล้วเห็นไหมจีนอีกแล้ว เผยแผ่พระพุทธศาสนาในเม็กซิโกเมื่อพุทธศตวรรษที่10ปีนี้พุทธศตวรรษที่25คือพันกว่าปีที่แล้ว หรือคริสตศตวรรษที่5พันกว่าปีที่แล้วเนี่ยภิกษุชาวจีนไปเผยแผ่พุทธศาสนาในเม็กซิโก นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะจ๊ะก่อนผืนแผ่นดินไทยดิ และมีชาวพุทธในแผ่นดินนี้สืบมาจนกระทั่งถึงต้นพุทธศตวรรษที่18 800 ปีพุทธศาสนาปักหลักอยู่นั่นคริสตศตวรรษพอถึงคริสตศตวรรษที่13ก็ ล่มสลายหายไป สาเหตุจาก ภัยภายในและภัยภายนอก ภัยภายนอกก็เกิด จากการลบลาฆ่าฟัน จากผู้ที่ไม่ได้นับถือพระรัตนตรัย ส่วนภัยภายในก็เกิดจากการที่พุทธบริษัทสี่ ไม่เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวไม่ได้ศึกษาคำสอนดั้งเดิมของสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เอาสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนที่ไม่ใช่พระรัตนตรัย เอามาตามใจชาวบ้าน เพราะนั้นก็ อ่อนแอ ไปเจอศึกภายนอกอีกนิดหนึ่งก็ไปเลย แต่ถึงอย่างไรก็พุทธศาสนาประดิษฐานในเม็กซิโกถึง800 ปี คำบอกเล่าชาวพื้นเมืองกล่าวถึงพระภิกษุโกนทิสะห่มจีวร โกนทิสะห่มผ้าคลุมหลวมๆนี่นะจ๊ะ มาจากดินแดนตะวันออกเพื่อเผยแผ่สัจธรรม นี่ชาวพื้นเมืองบอกกันต่อๆกันมาเลย และความเป็นไปของสิ่งทั้งหลาย คือพระภิกษุมาจากดินแดนตะวันออกเพื่อเผยแผ่สัจธรรมและความเป็นไปของสิ่งทั้งหลาย มีภาษาอังกฤษนะครูไม่ใหญ่ไม่กล้าอ่านนะ กลัวเนื้อความก็เสีย เอาแปลไปแล้ว หลังจากสเปนและโปรตุเกสเดินเรือไปค้าขายผ้าไหม ผ้าไหม เครื่องถ้วยชามและสินค้าต่างๆจากอินเดีย จีนและเอเชียอาคเนย์ คือสเปนและโปรตุเกสนี่ชำนาญในการเดินเรือ เดินทางไปค้าขายผ้าไหมเครื่องถ้วยชามสินค้าไปถึงอินเดียไปถึงจีน และเอเชียอาคเนย์ ก็ได้นำสินค้ามาสู่ลาตินอเมริกา รวมถึงดินแดนของเผ่ามายา และแอสเท็กโบราณด้วย จึงยังพบวัตถุสินค้าจากจีนหลงเหลืออยู่ ยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่ ต่อมาเมื่อชาวแอสเท็กได้ชัยชนะและครอบครองเหนือดินแดนเม็กซิโกสำเร็จ ต้นพุทธศตวรรษที่ 18 พระพุทธศาสนาก็เลือนหายไปจากดินแดนนี้ หายไปเมื่อต้นพุทธศตวรรษที่ 18 นะจ๊ะ คือเมื่อ200 ปีที่ผ่านมา พุทธศาสนาก็สู่ดินแดนเม็กซิโกอีกครั้งหนึ่ง ล่มแล้วก็ส่งไปอีกเกิดขึ้นอีกครั้งที่เม็กซิโก ประมาณพุทธศตวรรษที่ 24 25 ก็ พุทธศตวรรษนี้ 2,400 กว่า 2,500 กว่า โดยผ่านด้วยบทกวีไฮกุ และงานเขียนต่างๆคืออะไรก็ไม่ทราบไฮกุ และมีการตั้งสถาบันตะวันออกศึกษา ที่มุ่งเน้นไปที่พุทธศาสนา ในมหาวิทยาลัยแห่งชาติเม็กซิโกด้วย แต่ตอนนี้ที่ ชี้ชัวร์ๆคือ พุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปปักหลักแล้ว โอ้โหมากันทีตั้ง เราต้องการแค่ไม่กี่คนแต่มากันที400 คนรับไม่ไหวเลย โอ้มากมาย นี่ เยอะแยะเลย แล้วก็บอกกันต่อๆไปเรื่อยเลย มีผู้มีบุญ จากจังหวัดปทุมธานีนี่แหละ ไปปักหลัก ที่เม็กซิโกมา29 ปี ผู้ภาษาสเปนบอกสบายมาก รูปหล่อด้วย นี่ รูปหล่อทีเดียว แล้วก็ พระอาจารย์ของเราได้ไปสอนสมาธิที่นั่น นี่ผู้มีบุญท่านนี้ซึ่งยังไม่บอกชื่อควรจะรู้นี่นะ เอาไว้วันพรุ่งนี้นี่นะ โอ้โห สุดยอดเลย น่าชื่นใจ น่าปิติใจและมีธรรมเนียมที่ น่าเลื่อมใสน่ามหัศจรรย์ของชาว เม็กซิกันนี่นะ คือ พุทธบุตรและทีมงานที่ไปเนี่ย ไปสอนสมาธินี่นะจ๊ะ ก็จะให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลย โดยสละบ้านของตัวเองเนี่ยนะให้พระภิกษุ นอนข้างบนจำวัดข้างบนข้างล่างกับทีมงาน ส่วนตัวเจ้าของบ้านไปนอนในสวน ไปนอนกลางเต็นท์อยู่ในสวน แล้วก็ ชวนกันมานั่งสมาธิ แต่งชุดขาว ขาวขาว ขาว เรานึกไม่ถึงเลยขาวขาวของเม็กซิโกเนี่ยชาวเม็กซิกันเนี่ย ขาวกว่าที่ขาวในสภาธรรมกายสากล คือ ขาวตั้งแต่ ข้างบนถึงข้างล่าง และข้างนอกรวมทั้งข้างใน ชุดขาวหมดเลย ขาวทั้งนอกขาวทั้งในแสดงใจต้องขาวผ่องมากเลย และก็ขาวทั้งตัว ถุงเท้ารองเท้า ขาวโอ้ ขาวขาว มานั่งสมาธิ และเนื่องจาก ทุกท่านนี่มีบุญกับอินโน ง่ายอย่างที่เรานึกไม่ถึงและมีความสุขกันมากก็เรียกร้องกันใหญ่ดิ บอกมาอีกมาพร้อมๆกันเลยได้ไหม ก็กำลังดูพระอาจารย์อยู่ เดี๋ยวจะคอยดูอยู่นี่ องค์ไหนพูดภาษาสเปนได้นี่ อย่างน้อยก็ต้องภาษาใบ้ได้ เดี๋ยวจะส่งไปนี่ขอให้ยิ้มได้ พูดได้หัวเราะได้นะ ยิ้มได้พูดได้หัวเราะได้เดี๋ยวจะส่งไป เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวกำลังดูโง่เฮง ใครจะศึกษาเรื่องราวเม็กซิโกดังที่กล่าวแล้วก็มีข้อมูลตามนี้นะจ๊ะ โอ้ นี่เลยจ้า เม็กซิโก